ก็เลยนำวิชาความรู้ที่พอจะมีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับนำมาสอนออนไลน์ หลังจากนั้นกับผมก็ได้ตั้งเป็นช่องยูทูบเบอร์ขึ้นมานะครับ เป็นยูทูบเบอร์นะครับ เปิดช่องขึ้นมาชื่อช่องว่าช่อง krunan Channel
นะครับนะ Flash On English ก็มาเรียนกันต่อเลยนะครับผม เป็นบทสนทนานะครับว่า Whose is the chicken นะครับ Whose แปลว่าของใครนะครับ ดังนั้นเราต้องแปลมาจากหลังนะครับ ก็คือ the chicken นะครับ คือเนื้อไก่นะครับ ไม่ใช่ไก่เป็นตัวเป็นๆนะครับนะ นี่เป็นเนื้อไก่ คือไก่ทอดไก่ย่างไก่อะไรก็ว่าไปนะครับนะ is แปลว่าเป็นอยู่คือนะครับนะ is ถ้าต้องแปลไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน ก็ต้องแปลว่าเป็นอยู่คือนะครับ ในที่นี้แปลว่าคือนะครับนะ หรือเป็นเป็นเป็นนะครับ เป็นของใคร ไก่จานนี้เป็นของใครอ่าแปลว่าอย่างนั้นนะครับหัวเรื่อง Listen and read นะครับให้นักเรียนฟังแล้วก็อ่าน Which dish isn't for the three friends นะครับ Which dish นะครับ จานไหนครับว่าจานไหนที่นี้ก็คือจานอาหารที่สั่งมานะครับ พร้อมกับไก่อยู่ในจานนะครับ ไม่ใช่จานเปล่านะครับนะคำว่า which dish เนี่ย isn't for the three friends นะครับ ไม่ได้เป็นนะครับ อาหารจานของเพื่อนสามคนที่สั่งไปนะครับ ไม่ได้เป็นนะครับนะจานไหนที่ไม่ได้เป็นของเพื่อนอ่าต้องแปลว่าอย่างนี้นะครับนะเพราะเป็นคำถามนะครับ จานไหนที่ไม่ได้เป็นของเพื่อนเราทั้งสามคน พนักงานบริการนะครับ พนักงานเสิร์ฟ waiter นะครับ บอกว่า whose is the chicken ไก่จานนี้เป็นของใคร มาถามแอนนานะครับนะถามไมเคิลนะครับ ถามแอนโตนิโอนะครับที่นั่งกันอยู่ แอนนาก็เลยตอบว่า it isn't mine มันไม่ได้เป็นของฉัน นักเรียนดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้เขาจะเน้นเรื่อง possessive pronoun นะครับคำว่า possessive pronoun นะครับ สไตล์ครูอภินันท์สอนให้เข้าใจง่ายก็คือคำแสดงความเป็นเจ้าของโดยไม่มีนามตามหลัง เขียน my แบบนี้นะครับแต่ถ้า my my เนี่ยเขาเรียกว่า possessive adjective นะครับ หรือแปลเป็นไทยเข้าใจง่ายก็คือคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของมีคำนามตามหลัง ถ้า my นะครับนะนี่นักเรียนที่เก่งๆนี่ฟังตามแค่นี้ก็เข้าใจแล้วนะครับ มันไม่ได้เป็นของฉันนะครับ ไก่จานนั้น I'm having fish เพราะว่าฉันสั่งปลาไปแล้วนะครับ waiter ก็เลยบอกว่า chicken with olive ไก่จานนี้นะครับ มีน้ำมันมะกอกด้วยนะครับนะไมเคิลก็บอกว่าเออเออ no ไม่ใช่เป็นของผมด้วย It isn't mine มันไม่ได้เป็นของผมเช่นกันนะครับนะ I'm having the vegetarian อ่า las อ่าอ่า lasagna นะ lasagna lasagna เป็นชื่ออาหารชนิดหนึ่งนะครับนะ ซึ่งเราคนไทยก็ไม่ค่อยคุ้นชินคุณครูก็ไม่ค่อยคุ้นชินนะครับ ไปหาใน Google มาก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งนะครับนะลาซานญ่า ฉันไม่ได้สั่งนะครับ ไก่กับน้ำมันมะกอกนะครับ ฉันสั่งอาอาหารมังสวิรัติลาซานญ่าไปนะครับนะ Waiter ก็บอกว่า chicken for you sir อ้าวแล้วไก่นี้สำหรับแอนโทนีหรือเปล่านะครับ นั่งกันอยู่สามคนแอนโทนีก็เลยบอกว่า no นะครับ ฉันก็ไม่ได้สั่งนะครับ ฉันสั่งสเต็กนะครับนะ I don't think the chicken is our ดังนั้นนะครับ ฉันคิดว่าไก่ที่คุณถือมานะครับ พนักงานไม่ใช่ของพวกเราสามคนแล้วแหละ Maybe it is for someone at another table มันน่าจะเป็นของโต๊ะอื่นแล้วนะครับ Waiter พนักงานบริการบอก Oh I'm very sorry โอ้ ขอโทษด้วยนะครับผม ไมเคิลก็เลยว่า no problem นะครับ ไม่มีปัญหา Five minutes later แต่หลังจากนั้น ห้า นาทีผ่านไปนะครับ Waiter เดินมาอีกนะครับ Whose is the fish นะครับ ปลาจานนี้เป็นของใครนะครับ Anyone ของใครบ้างไหมแอนโทนิโอบอกว่า it is her มันเป็นของหล่อนนะ เห็นไหมครับ her เติม s นักเรียนสังเกตนะครับนะ her เติม s นะครับนะ your เติม s our เติม s อ่าอะไรอีกนะครับอ่า your เติม s our เติม s their เติม s นะครับนะ her เติม s เป็นนะครับนะคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของไม่มีนามตามหลังนะครับนักเรียนจำไว้เลยนะครับนะนะยกเว้น it เติม s คำเดียว it เติม s เนี่ยจะกลายเป็นคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของโดยมีนามตามหลัง นักเรียนต้องต้องจำหลักเหล่านี้ให้ได้นะครับนะแล้วจะเข้าใจภาษาอังกฤษได้ดียิ่งขึ้นนะครับแอนโทนีก็เลยแอนโทนิโอก็เลยบอกว่าเป็นของเธอนะครับนะของเธอคนนั้นนะครับ นั่งอยู่ใกล้ๆเรานั่นแหละก็คือของแอนนาแอนนา apostrophe s ก็คือของแอนนานั่นเอง And the vegetarian dish แล้วก็จานที่เป็นมังสวิรัตินี้ล่ะแอนนาเป็นคนตอบว่าว่า that is his มันเป็นของเขานะก็คือของไมเคิลไมเคิลก็เลยว่าโอ้ thanks ขอบคุณมากครับ it looks delicious พอเห็นหน้าตาของอ่าอ่าเขาสั่งอะไรนะอ่าบอกว่าโอ้มันน่าจะอร่อยเหลือเกิน Is everyone having beer แล้วใครสั่งเบียร์ไหมนะครับ waiter บอกว่าอย่างนั้นถามว่าอย่างนั้นแอนนาก็เออเออบอกว่า no one want beer actually โต๊ะเราไม่ได้สั่งเบียร์นะ Perhaps it's for the other table too ก็มันน่าจะเป็นเบียร์ของโต๊ะอื่นอีกนะครับนะคะ Waiter ก็บอกว่า oh right my apologies นะครับ โอ้ ถูกต้องแล้วนะครับนะผมขอโทษอีกครั้งนะครับนะ Well, would you like anything to drink? แล้วพวกเธอนะครับต้องการเครื่องดื่มอะไรหรือนะครับนะนั่งกันอยู่สามคนนะครับ เลยแปลว่าพวกเธอไปก็แล้วกันนะครับนะอยู่ พวกคุณนะครับนะแอนนาบอกว่า I like a Coca-Cola, please นะครับ ฉันจะสั่งโคลานะครับแอนโทนิโอบอกว่า and we are have uh, we will have mineral water พวกเราจะสั่งน้ำแร่นะครับนะ sparkling แล้วก็น้ำโซดานะครับ ส่วนแอนนาบอกว่านะครับ aside ก็คืออ่าอีกด้านหนึ่งก็คืออีกประการหนึ่งนะครับนายแอนนาก็เลยบอกว่า I haven't got any cutlery นะครับ ฉันไม่ต้องการมีดนะครับนะ cutlery นะครับหมายถึงว่ามีดนะครับ เพราะฝรั่งเขารับประทานอาหารต้องมีมีด มีส้อม มีช้อนนะครับ Whose is this fork นะก็เลยถามว่าแล้วส้อมนี้นะครับเป็นของใคร Is it yours? มันเป็นของเธอไหมแอนโทนิโอแอนโทนิโอก็เลยบอกว่า No, it is not mine. อ่า aside ในที่นี้หมายถึงว่าวางอยู่ตรงตรงอื่นนะครับนะมันไม่ได้จะวางอยู่หน้าแอนโทนิโอถ้าวางอยู่หน้าแอนโทนิโอแอนโทนิโอก็จะตอบว่า it is mine นะครับของฉัน แต่นี่มันวางอยู่ที่ตรงอื่นนะครับนะ aside เนี่ยแอนโทนิโอก็เลยว่า no, it is not mine มันไม่ได้เป็นของผมนะ I haven't got any อ่า cutlery either และฉันก็ไม่ต้องการนะครับนะอ่ามีดด้วยนะครับนะส้อมก็ไม่ต้องการมีดก็ไม่ต้องการไมเคิลก็เลยบอกว่า yes, the food's good นะครับ บอกว่าเออที่นี่นะครับอาหารอร่อยอาหารดีนะครับ but แต่ว่า the service is awful here การบริการที่นี่ค่อนข้างไม่ดีเลยนะ Waiter ก็เลยว่า I am sorry about the confusion ฉันขอโทษอย่างยิ่งนะครับนะที่มารบกวนนะครับนะคือถามอ่าสิ่งโน้นสิ่งนี้ก็ไม่ใช่ของโต๊ะนี้นะครับ It is my first night เพราะนะครับฉันเพิ่งมาทำงานวันนี้เป็นคืนแรกนะครับนะที่นี่แอนนาก็เลยว่า really จริงเหรอ Don't worry about it, we're fine now ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะเจ้าหนุ่มนะครับ waiter นะ we are fine now พวกเรายินดีนะครับนะพวกเรายินดีไม่เป็นไร ประมาณนั้นนะครับ โอเคครับมา complete the three friends order กันนะครับว่า สามคนเพื่อนกันนี้สั่งอะไรกันบ้างนะครับแอนนาสั่งปลานะครับนะสั่งน้ำโคลาไมเคิลนะครับสั่ง vegetarian lasagna นะครับ ก็คืออาหารมังสวิรัติว่างั้นเถอะนะครับ ผักนะครับ น้ำโซดานะครับ แล้วก็น้ำเกลือแร่นะครับนะส่วนแอนโทนิโอนะครับ สั่งเนื้อสเต็กนะครับ แล้วก็สั่งน้ำโซดาแล้วก็น้ำเกลือแร่นะครับ ต่อไป answer the question นะครับ มาตอบคำถามกันครับ Where are the three friends นะครับ เพื่อนทั้งสามคนเพื่อนเพื่อนกันสามคนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ They are in a restaurant นะครับ พวกเขาอยู่ในร้านอาหารภัตตาคาร Who order chicken with olive นะครับ ใครเป็นคนสั่งไก่นะครับกับน้ำมันมะกอก ตอบว่า someone at another table นะครับ บางคนซึ่งอยู่โต๊ะอื่นนะครับนะ Which drinks do they ask for นะครับ พวกเขาสั่งน้ำอะไรกันนะครับนะ They ask for cola นะครับ พวกเขาสั่งน้ำโคลา and sparkling mineral water นะครับ และก็น้ำเกลือแร่ พร้อมกับน้ำโซดานะครับนะ What is missing from the table และอะไรหายไปนะครับจากโต๊ะ ตอบว่า the cutlery is missing นะครับ ก็คือมีดนะครับนะหายไปจากโต๊ะ Why is the service not very good ทำไม waiter หรือว่าการบริการที่นี่ถึงสามคนนี้บอกว่าไม่ดีนะครับ เพราะว่า because the waiter is new นะครับ พนักงาน waiter นั้นเป็นคนมาใหม่นะครับ คืนแรกเอง it is his first night นะครับ เป็นการทำงานวันแรกหรือคืนแรกของเขาเองนะครับนะ ทีนี้มา flash forward กันนะครับ ก็คือมาจับคู่นะครับนะว่าเตียงเนี่ยมันจะคู่กับอะไร แต่เตียงในที่นี้คู่กันในที่นี้หมายถึงว่าคุณครูจะอธิบายฟังนะครับเขาขีดให้แล้วคือมาคู่กับ breakfast นะครับ เตียงและก็อาหารเช้านี่มันไม่ได้หมายถึงว่าเราไปทานอาหารเช้าที่เตียงนะครับนักเรียน Bed and breakfast เป็นคำขยายความถึงสถานที่ให้เช่านะครับนะ เช่นให้เช่าบ้าน bed and breakfast หรือให้เช่าโรงแรมแล้วบอกว่ามี bed and breakfast หมายความว่านะครับนะมีอาหารเช้าให้ด้วยนะครับ มาค้างที่นี่นะครับนะพักนอนอย่างสบายใจแล้วก็มีอาหารเช้าให้ด้วยนะครับเขาเรียกว่า bed and breakfast นะครับต่อมาข้อที่สองเบคอนนะครับ เป็นอาหารชนิดหนึ่งก็จะคู่กับไข่นะครับ เบคอนก็จะมีไข่ดาวมาด้วย มีมีดนะครับนะก็จะคู่กับส้อมด้วยนะครับนะมือนะครับก็จะคู่กับหน้าอันนี้คือทั่วๆไปนะครับนะเป็นอวัยวะ boy เด็กผู้ชายนะครับนะก็จะคู่กับ girl หรือนักเรียนมาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ bed and breakfast นะครับ egg and bacon นะครับ knife and fork นะครับ hand and face boy and girl นะครับ แล้วก็ salt and pepper นะครับ ก็คือเกลือจะคู่กับพริกนะครับนะแล้วก็ fish นะครับ ปลาก็จะคู่กับมันฝรั่งนะครับนะซึ่งเป็นเครื่องเคียง โอเคนะครับ คุณครูรีบจบนะครับ ต้องเรียนไม่เข้าใจก็สามารถที่จะหยุดคลิปแล้วก็ฟังหลาย ๆ รอบได้นะครับ หลังจากคุณครูบันทึกไลฟ์สดไปแล้วนะครับนะ ไปต่อที่หน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ